น้องๆ อันนั้นจะ UFO หรือเปล่า
ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทนะครับมาที่นครปฐมนะครับแต่เขาคงคิดว่าพระปฐมเจดีย์เขาเป็น UFO นะครับตอนนี้เขากำลังกินมาม่าช้างน้อยอยู่นะครับคนพี่ก็ได้กินมาม่านะส่วนคนน้องได้กินผงมาม่านะครับทั้งที่น้องเขาเป็นคนซื้อนะครับผม เฮ้ย หรือว่าจะเป็น UFO จริง น่าจะมีลักษณะคล้ายๆมนุษย์ต่างดาว มนุษย์ต่างดาวแอบอยู่นะกำลังแอบดูเด็กกำลังแอบดูเด็กๆกำลัง แอบดูเด็กๆกินมาม่าอยู่นะ ขณะนั้น มนุษย์ต่างดาวกำลังแอบมองเขาอยู่ ระหว่างนั้นนะครับออมเล็ตกับเฌอเบ็ทนะครับก็โดนจับนะครับออมเล็ตด้วยความสงสัยก็เลยถามไปว่า
แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร
ฉันเป็นมนุษย์ต่างดา
ฮะ
ว
ต่างดาวเหรอ
ใช่แล้วมาดิเลย
มนุษย์ต่างดาวได้จับเขาไว้ทั้งคู่แต่ว่าน้องหนีหลุดไปได้น้องทิ้งพี่ไปทันทีไม่ช่วยพี่เลย
น้องช่วยพี่ก็พี่โดนโดนแล้ว
ไป กลับยานกับฉัน
น้องเฌอเบ็ทกลับมาช่วยอีกครั้งหนึ่ง
แกเป็นอะไรจับพี่ฉันทำไม ปล่อยพี่ฉันเดี๋ยวนี้ มาราชการจี ช่วยด้วย
ฉันเป็นมนุษย์ต่างดาวไปกับฉันเดี๋ยวนี้
เอ้าพี่หายไปไหนอ่ะ
มนุษย์ต่างดาวมาอยู่นี่ได้ยังไง แล้วออมเล็ต น้องเฌอเบ็ทตีแม่อูจริงเลยเนี่ยแม่อูเจ็บเลยนะ จริงๆนะครับไม่ใช่ UFO นะครับเป็นพระปฐมเจดีย์ที่นครปฐมนะครับพ่อเอ็มก็ ไปเที่ยวมาแล้วก็ขากลับพ่อเอ็มก็แวะมาหาอะไรกินที่นี่นะครับแล้วก็จะไปดูว่าจะมีของเล่นมีอะไรซื้อให้เด็กๆหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในตลาดพระปฐมเจดีย์กันเลยนะครับของกินที่นี่อร่อยมากเลยนะเดี๋ยวไปลุยกันเลย Let's go ตลาดที่นี่นะครับพ่อเอ็มเคยพาออมเล็ตมาตั้งแต่3 ปีที่แล้วนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ
ยังจำได้อยู่
ออมเล็ตจำได้ไหมน้องเฌอเบ็ทยังเด็กอยู่เลยนะครับที่นี่ก็จะมีของกินอร่อยอร่อยหลายอย่างเลยนะ
ท้องมา
หนูยังเล็กอยู่เลยตอนนั้นน่ะ เดี๋ยวเราเดินดูนะครับว่า มีอะไรที่จะซื้อให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทบ้างนะครับผมอุ้ยมาถึงแล้วก็เจออะไรเนี่ยลาโต้ลาโต้ไปเดี๋ยวเราเดินไปหาอะไรกินก่อนนะครับ เอาแล้วเจอของโปรดแล้ว ให้คนละแผ่น10 บาทให้คนละแผ่น ถูกมากเลยนะครับเอาเลือกเอาคนละลายคนละลาย โอ้มาถึงก็เจอเลยนะครับ ของดีนะครับแล้วก็มีฝนตกปล่อยๆนะครับผม เนี่ยเห็นไหมลุงขายถูกเอาคนละอันเลือกเอา แล้วถึงให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเขาเลือกกันนะครับก็มีสติกเกอร์หลายอย่างนะน้องเฌอเบ็ทเนี่ยเวลา อาโอเลิกงานหรือว่าไปร้านออมเล็ตนะครับก็ชอบซื้อแต่สติกเกอร์ใช่ไหมฮะ
เขาชอบสติกเกอร์แต่งตัว
ใช่แล้วแม่อูนะครับ
ให้พี่ดูเลยเดี๋ยวเขาเลือก
แม่อูก็ชอบมาเที่ยวที่นี่เหมือนกันนะเพราะว่าของกินอร่อยเยอะใช่ไหมครับแม่อู
ใช่ใช่
วันนี้เราก็เลยแวะมานะ นี่พ่อเอ็มก็มาถ่ายคลิปนะแต่เมื่อกี้แม่อูนะครับเป็นมนุษย์ต่างดาวนะครับโดนเฌอเบ็ทตีนะครับ
จุกเลยค่ะ
เขาบอกว่าเจ็บจริงนะ
จุกเลยค่ะ
<laughs>
ตีแรงมากเลยนะ
บังอาจทำพี่ออมเล็ตได้ยังไงอ่ะฮะ
เห็นไหมเฌอเบ็ทรักออมเล็ตมากี
เด๋ยวให้เขาเลือกไปก่อนแล้วกันนะครับ
เนี่ยอันนี้น่ารักเนี่ยออมเล็ตเฌอเบ็ทนี่
บ้างได้อะไรบ้าง
หนูว่าหนูมีปีกด้วยหนู
ไหนขอดูหน่อยโอ้
มีปีกด้วย
โอ้ตุ๊กตากระดาษไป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  นี่นะครับออมเล็ตกับเฌอเบ็ทก็จะกินแล้วนะเฌอเบ็ทอยากกินข้าวอะไรคะ ข้าวมันไก่นะ
ไก่
ถ้ากินข้าวแล้วจะได้อะไรคะ
ลูกโป่ง
ลูกโป่งอยู่ตรงไหนอะไหนใช่เหรอใช่เหรอขอดูหน่อยอุ้ย มีลูกโป่งจริงด้วยนะ โอ้ยจะกินอะไรก็ต้องเสียตังค์ตลอดเลยนะเนี่ยฮะ ลูกโป่งมีประโยชน์อะไรอะออมเล็ต
เล่นได้ค่ะ
เล่นได้โหโตแล้วออมเล็ตอยู่ป.3 แล้วยังเล่นลูกโป่งอยู่เลยน้องเฌอเบ็ทอยากได้ลูกโป่งไหม โอ
เอาไหม้
อ๋อนั้นกินข้าวก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวดูลูกโป่งให้อ่ะทอดมันกุ้งก่อนใครอยากกินโชว์บ้างเนี่ยชิ้นละ20เลยนะแม่โอ
โอ้เหรอ
อันนี้เป็นต้นแบบเป็นแบบ
ต้นตำรับ
สาขาต้นตำรับเลยนะครับตั้งแต่แบบเขาขายมาเป็นแบบเป็น10 ปีแล้วอะทอดมันกุ้งเนี่ย
ของโปรดของโปรด
น้ำซุป มาแล้วนะครับข้าวมันไก่สำหรับออมเล็ตแล้วก็เฌอเบ็ทกินด้วยกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะกินไม่หมดนั่นเอง
กินไข่ลูกเดี๋ยวไอ้นี่เอา
สุดท้ายมนุษย์ต่างดาวก็ต้องมาป้อนข้าวให้สองคนนี้กินนะครับผม <laughs>
มายุดจัดเราไม่ใช่แม่อุ๊
อ่ะ เอากินแล้ว เก่งมากเลย มนุษย์ต่างดาวป้อนข้าวให้เด็กๆกิน <laughs> มนุษย์ต่างดาวกินอะไร
ทอดมันกุ้งค่ะอุ้ยอร่อย
โอ้ อร่อยเมียง รออะไรอยู่เนี่ย ลูกโป่งนู่นใช่ไหมโตแล้วยังอยากได้ลูกโป่งอยู่นะเดี๋ยวรอพ่อเอ็มซื้อน้ำปลาหวานแป๊บนึงนะครับผม ตอนนี้ก็ต่อคิวแล้วนะ นานๆมากินทีเนาะ
ใช่ ตอนนี้นะคะแม่อุก็จะพาออมเล็ตกับเฌอเบ็ทไปซื้อลูกโป่งนะคะนี่นะคะลูกโป่งที่เรารอคอยนะกินข้าวจนอิ่มแล้วก็อยากได้ลูกโป่งมาก ไปแล้วนะระวังรถนะลูกรอตรงนี้ลูก ใบลูกละเท่าไหร่คะ เท่าไหร่นะคะ60 บาทโอเคเอาคนละลูกเร็ว น้องเฌอเบ็ทเอาอะไรออมเล็ตได้โปเกมอนนะ เหมือนเดิมนะชอบโปเกมอนก็จะเอาแต่โปเกมอนเดี๋ยวมาดูน้องเฌอเบ็ทกันเขาจะเอาอะไร เฌอเบ็ทเอาน้องแมวไหมน้องแมวสีขาวเอาโปเกมอนเหมือนพี่ออมเล็ตหรอ
มันสลับกัน
เอ้ยน้องชอบแบบไหนออมเล็ตก็ให้น้องแบบนั้นได้ไหมอะหรือว่าจะเอาไดโนเสาร์ไว้ขี่ดีเฌอเบ็ท
ไอ้หนูเอาเนี่ยไป
เอาอะไรเอาน้องแมวไหม เอาน้องแมวไหม เดี๋ยวรอคุณยายก่อนค่ะลูก เฌอเบ็ทเขาอยากได้น้องแมวนะ
แล้วไม่หรอ
ออมเล็ตก็โปเกมอนไงลูกนี่น้องแมวมาแล้ว เดี๋ยวแม่อูทำเชือกให้ดีกว่านี่นะคะน้องเฌอเบ็ทก็ได้น้องแมวไปเรียบร้อยแล้วนะแม่อูติด แหมผูกที่แขนให้ด้วยส่วนออมเล็ตนะออมเล็ตได้โปเกมอนคุณยายผูกแขนให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมไหนมายืนตรงนี้กันเร็วยืนคู่กันเร็วลูก ยืนคู่กันเร็ว
น้องแมว
เป็นน้องแมว แม่อูจะโดนรถ
ปล่อยกัน
เป็นไงบ้างน่ารักไหม เอ้ยแล้วไม่มีตังค์จ่ายเขาทำไงล่ะเนี่ยป้าถามคุณยายเขามีสแกนจ่ายไหมเนี่ย
อ๋อเด็กสองคนนี้นะครับก็ได้ลูกโป่งจากมนุษย์ต่างดาวเรียบร้อยแล้วนะครับเอาพ่อเอ็มกับแม่โอก็ จะหาอะไรกินแล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ ออมเล็ตแล้วก็เฌอเบ็ทก็เปิดเรียนนะ ออมเล็ตได้อะไร
เอานี้ใช่ไหม
ออมเล็ตได้อะไรคะ
ทำไมเฌอเบ็ทไม่เอาที่มันเป็นหลายๆสีเอาแค่แบร์สีนู้นได้ไหม
โอ้มนุษย์ต่างดาวมนุษย์ต่างดาวซื้อของให้เด็กอีกแล้วมนุษย์ต่างดาวโดนเด็กหลอกเงินอีกแล้วนะครับมนุษย์ต่างดาว
เอาสีเขียว เดี๋ยวโดนพี่เขาลูก
โอ้ยได้ของลงของเล่นกันมาเต็มรถเลยนะมีความสุขไหม
มีค่ะ
โอเค เสาร์หน้าก็ไม่ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วนะเพราะออมเล็ตต้องเรียนพิเศษที่ The Inner ออมเล็ตจะกลายเป็นคนที่เต้นเก่งมากเลยนะ
หนูอยากเต้นด้วย
น้องเฌอเบ็ทเขาชอบเต้นนะแต่เดี๋ยวเราให้น้องเฌอเบ็ทไปเรียนด้วยนะน้องเฌอเบ็ทสัก5 ขวบไหม เนาะ
ไม่หนูจะเต้น
น้องเฌอเบ็ทเขาชอบเขาโตไปเขาอยากเป็นนักเต้นเขาบอกเงี้ยโอ
ออมเล็ตโตไปออมเล็ตอยากเป็นนักร้อง
เค โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อเอ็มขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับตกลงแม่อูเป็นมนุษย์ต่างดาวจริงไหมเนี่ย
หนูอยากเป็นนักเต้น
ไม่เป็น
ไม่ได้เป็นนะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนครปฐมครับ